สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบสาระดีๆเพื่อสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้กันอีกเช่นเคยค่ะ ถ้าจู่ๆวันหนึ่งคุณต้องกลายเป็นคนไร้สภาพ ไม่สามารถใช้ร่างกายทำมาหากินได้เหมือนคนปกติทั่วไป เพราะอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท คุณจะรับมือกับปัญหาหนักใจนี้อย่างไรคะ หากยังไม่มีหนทางใดที่ดีไปกว่าการปลง ไปติดตามคุณฟ้าอรุณรุ่งกับประสบการณ์สุขภาพของแขกรับเชิญ จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงเสนอ
สวัสดีครับ
คุณลุงเสนอเป็นเจ้าของสวนผัก
ครับ
มีในสวนเรามีผักอะไรบ้างคะ
มีทุกอย่างครับมีผักคะน้ากวางตุ้ง
ค่ะ
ผักชี
ค่ะ
ผักชีผักคืนชายสลัดมีทุกอย่าง
ทำทำผักเนี่ย ส่งตอนเช้าเช้าเนี่ย คือเราต้องต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ก็ต้องตื่นแต่เช้าบางทีก็ตื่นตีสองนะครับ ตื่นตีสอง
โอ้ตีสองนี่ไม่เช้าแล้วนะ
อ่าตีสอง
ยังมืดอยู่เลยนะ
ตีสองเลยพอสองโมงเช้าเขาจะมาเอาพักไง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และเห็นว่าก่อนหน้านี้คุณลุงเคยเข้าผ่าตัดเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้น
ครับ ครับ
หลังจากผ่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงมากแต่ว่าผมไม่ได้หยุดงาน
ค่ะ
ผมจะต้องไปสวนผมทุกวัน
อืม
ก็เดินไปแต่ไปพอมาเดี๋ยวนี้กินน้ำเฮ็ดนี่มันไม่เหนื่อยนะคือขานี่มันก็ไม่ปวดแล้วนะหัวเข่าไม่ปวดแล้ว
จ้ะ ค่ะ
แล้วหัวไหล่ก็ไม่ปวดแล้วหัวไหล่แต่ก่อนมันปวดหัวไหล่ปวดนี่นะแต่ปวดนี่
โอ้ ค่ะ โอ้ยยิ่งปวดปวดแล้วต้องแบบไป
ครับ
เด็ดผักต้องไปเนาะยิ่งปวดใหญ่เลย
ครับเมื่อ เมื่อวันนะครับ
เหรอคะ
เนี่ยตัวมันก็หายก็หยุดนะตอนนั้นจับมันเป็นหนังนะเดี๋ยวนี้มันนั้นใจ
แต่ก่อนนี่คือจับหนังขึ้นมาติดขึ้นติดติดมือขึ้นมาเลย
อืม เออเออ ติดมือเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้ธรรมดาแล้วนะ
ทำทำอย่างนี้อยู่ได้นะแต่ก่อน
ท
<laughs> ทำอย่างนี้มันอยู่นะ
ำค้างมันค้างเลยมันไม่คืนเนาะ
ความมันไม่คืน
อ๋อทำอย่างนี้ปุ๊บมันไม่คืน
เนี่ย มันไม่คืน
อันนี้มัน
มันคืน
เดี๋ยวนี้หยิบไม่ค่อยจะได้แล้วนะ
อ่านี่เนี่ยนี่ก็
อืม
นี่กันมัน
ค่ะ
มันยากหย่อนมันยานหมด
ค่ะโอ้โห
เออ
นะแล้วสุขภาพร่างกายล่ะคะอาการปวดอาการอะไรอย่างนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืม ปวดยังยังมีมั่งชาชานี่
ค่ะ
ชาขาครั้งนี้
ชาขา
แต่ว่าตำคอนี่หายปวดหายนะ เพราะ
ตามข้อดีขึ้นละ
ดีขึ้น
ค่ะ
มันพึงกิน กินได้จักเดือนแล้วเนาะสองสามเดือนแล้วเนาะ
กินประมาณกี่ขวดสองสามเดือนประมาณ
กินมาหลายขวดครับผมสั่งมาหลายโหลถามอุด
ค่ะ
สั่งมาตั้งห้าหกโหลแล้วบ้าง
เห็นบอกว่าแบ่งปันคนอื่นด้วย
ครับเข้าไปด้วยแต่โดยมากเขามาถามผมก็ให้เขาไม่ถามผมว่ากินของผม
ค่ะ
ผมไม่ได้มาจำหน่ายแต่เขามาขอให้เขาไป
ค่ะ ค่ะ
ครับไม่ได้
คือเขาเห็นว่าคุณลุงแบบเออแข็งแรงขึ้น
ก็ นั่นเลย ที่ยายแกไม่ค่อยกินข้าวเช้าแกกินยา
ค่ะ
กินยาแล้วแกไปทำสวนเที่ยงแกกินข้าวเช้าทีเดียว
ค่ะ อ๋อหมายถึงตอนเช้ามาก็กินน้ำเห็ดก่อนแล้วก็เข้าสวน
แกเออแกเออ อ่า กิน ข้าวสวน
ค่ะ
แล้วแกก็ไม่กินข้าวนะแกกินนมกล่องหนึ่งแต่เที่ยงแกกินข้าวทีเดียว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ผมเนี่ยกินของเวลา
ค่ะ
เช้า
แต่จริงๆแล้วตอนเช้าก็ควรทานข้าวเนอะเพราะว่ามื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญสำหรับร่างกาย
ครับ นั่นแหละ แกไม่กินนะยายไม่กิน
เนาะ เดี๋ยวต้องบอกคุณยายใหม่เนาะนะทานข้าวเยอะๆตอนเช้านี่ให้ทานเหมือนราชาเลย
ครับแต่อ่า <laughs> นั่นแหละ
เอาทานให้ครบทุกหมู่
อ่า
นะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้คุณลุงก็เลยสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ตามปกติแล้วอาการต่างๆที่ทำให้เราทรมาน
ครับ อ่า
มันก็ลดลงใช่ไหมคะ
ลดลงครับลดลงครับ
และที่สำคัญคือจริงๆแล้วเนี่ยทำงานหนักขนาดนี้มันต้องการการพักผ่อนเนาะ
ครับ
นะคะ
ครับ
ทำให้เราสุขภาพร่างกายดีขึ้นพักผ่อนได้เต็มที่ขึ้นมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ตอน ตอนเที่ยงผมจะนอนชั่วโมงหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตื่น
ก็สดชื่นได้เหมือนเดิม
ครับตื่นก็ไป จะต้องไปรดน้ำสองเวลานะ
อ๋อค่ะ
ก็รดประมาณ สองชั่วโมง
ค่ะ
สองชั่วโมงกว่าๆ
ค่ะ
มันหลายไร่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทำแค่นี้นะที่ผมพ่วง
เนาะ
อ่า
ทำงานเยอะขนาดนี้ค่ะ
อ่า
ต้องมีตัวช่วยแล้วนะคะ วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งนำตัวช่วยมาฝากคุณลุงด้วยนะคะกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนี่เลยนะคะ
สอง ครับ <laughs> ครับ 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 ครับครับขอบขอบ
ของขวัญจากธรรมชาติค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณลุงนะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่มีการดูแลใดจะส่งผลต่อสุขภาพได้ดีเท่ากับดูแลด้วยสิ่งดีๆ มีคุณค่าจากธรรมชาติ และนี่ค่ะ ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญเพื่อการดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ